มีอยู่ตัวหนึ่งฮะเป็น Yonex ฮะผมอยากจะมาแนะนำตัวนี้ฮะเพราะเป็นรุ่นรองจากรุ่น 65Z นะ สวัสดีครับผมวันนี้ก็มารีวิวรองเท้านะฮะสำหรับงบที่ไม่เกิน 2,000 บาทนะก็คืองบ 2,000 บาทเนี่ยมีอยู่ตัวหนึ่งฮะเป็น Yonex ฮะผมอยากจะมาแนะนำตัวนี้ฮะเพราะเป็นรุ่นรองจากรุ่น 65Z นะอ่ะก็เป็นรุ่นที่ยอดนิยมตัวนี้มันประมาณ 4,000 เลยแหละแต่ตัวเนี้ยมันจะลดลงมาอีกก็คือ 1,990 ก็คือราคาห่างกัน 1 เท่าตัวนะฮะแน่นอนฮะราคาห่างกันวัสดุก็ต้องลดลงตัวนี้ผมจะไม่พูดถึงมันนะเพราะเราจะไม่ได้มาขายตัวนี้นะผมจะแนะนำสำหรับมือใหม่มากกว่านะแต่ว่าโดยรูปลักษณ์ภายนอกแล้วซึ่งจะคล้ายๆกับตัวนี้มากที่สุดนะฮะแล้วมันต่างกันตรงไหนบ้างเดี๋ยวผมจะมาบอกเทคโนโลยีของรุ่น SHB 220นะอันนี้คือชื่อรุ่นเขานะก็คือรุ่นนี้ฮะถ้าใครเคยเห็นรุ่นรักโลกก็จะเป็นรุ่นสีเนี่ยเป็นสีครีมนะก็คือก็ทำเหมือนแบบเป็นตัว take down ลงมานะเพื่อให้แบบ player ธรรมดาเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นตัวนี้ฮะรูปลักษณ์ภายนอกคือเหมือน 65 เกือบทั้งหมดเลยนะเป็นหนังนะฮะเดี๋ยวผมขอหยิบตัวนี้มาตัวเดียวเนาะแน่นอนครับหลักๆที่เหมือน 65 คือพื้นยางพื้นยางเนี่ยรุ่นอื่นแทบจะไม่มีแล้วแต่ยังมีอยู่ 2 รุ่นในรุ่น 65 กับรุ่นนี้ที่ยังเป็นยางดิบอยู่นะฮะซึ่งยางดิบตัวนี้ฮะแน่นอนฮะเทคโนโลยีของมันคือมันจะหนึบกว่าพวกยางสังเคราะห์นะมันจะเป็นรวงผึ้งเนี่ยฮะรวงผึ้งจะช่วยอะไรฮะก็คือจะยึดเกาะมากกว่าปกติ 3% และจะเบากว่ารองเท้าปกติถึง 20% นี่คือเทคโนโลยีแรกที่เขาใส่มานะต่อไป power cushion นะ power cushion นี่ขาดไม่ได้ฮะจะมีแทบทุกตัวนะ power cushion คือตัวนี้อ่ะมันจะเขียนเลย power cushion power cushion คืออะไรใครที่เป็นสาวก Yonex อันนี้คือจะพอทราบอยู่แล้วว่าpower cushion เนี่ยมันจะทำให้รองเท้ามันนุ่มมัน smooth มากขึ้นนะจะเป็นเหมือนเอกลักษณ์ไข่ตกลงมาไม่แตกของ Yonex นะอันนี้เป็นเทคโนโลยีของเขาอยู่แล้วนะซึ่งใส่มากับตัวรุ่นนี้ด้วยนะฮะอ่ะอีกอย่าง round sole round sole เนี่ยคือรองเท้าแบดส่วนใหญ่ครับมันจะใส่ไม่ค่อยสบายคือมันจะบีบนิดนึงแต่ตัวเนี้ย round sole คือมันจะกว้างนิดนึงทำให้ใส่สบายนิดนึงจะไม่บีบเหมือนตัวก่อนๆตัวนี้มันมีรุ่นหน้ากว้างด้วยนะซึ่งมันก็เลยทำให้ใส่สบายมากขึ้นนะซึ่งมันเป็นหนังสังเคราะห์ก็จริงแต่มันจะไม่ได้บีบขนาดนั้นนะผมว่าคนหน้ากว้างก็ใส่ได้เหมือนกันนะฮะผมบอกเลยว่า 1,990 บาทสำหรับ Yonex และเป็นรองเท้าแบดเริ่มต้นผมถือว่าราคาเนี้ยเริ่มต้นได้ดีโอเคเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะว่าเฮ้ยเราผมใส่รู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาลองใส่ดูว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้นะฮะก็กล่องฮะกล่องก็เป็นแบบนี้เลยเป็นกล่องรักโลกเป็นกล่อง Yonex เลยนะก็เป็นกล่องรุ่นรักโลกนะกล่องย่อยสลายอะไรกันนะอันนี้ผมว่าจะเป็นสีขาวนะมีไซส์ผมพอดีไซส์45นะดูใกล้ๆสวยไหมรองเท้าที่ดีฮะต้องลองใส่ดูก่อนนะฮะแต่ว่าผมจะไม่ได้ใส่ไปวิ่งคอร์ตนะฮะเพราะว่าไม่มีใครจ่ายให้อันนี้ผมจ่ายเองนะผมไม่เคยถ่ายมุมนี้เลยอะโอเครองเท้าก็สวยดีนี่กว้างได้เท่านี้เลยนะถ้าคนเท้าใหญ่ใส่ไม่ได้ก็ไม่รู้ต้องจะใส่ยังไงล่ะใส่เข้าไปเลยเลยฮะ อันนี้เป็นรุ่นหน้าปกตินะผมใส่290นะ45ผมบอกเลยว่ามันไม่ได้บีบขนาดนั้นมันแน่นไหมแน่นแต่มันไม่ได้บีบใส่ได้ฮะเห็นไหมมันก็ดูโป่งๆตรงนี้เลยนะ โอเคใส่ได้ฮะนานๆทีทำคลิป ข้างนี้ใส่ง่าย มันเหมือนรองเท้าพละเหมือนกันนะ โอเค จากที่ผมใส่มาฮะไอ้ก็ตอนนี้ก็ยังใส่อยู่นะ พูดไปด้วยใส่ไปด้วยนะ เดี๋ยวผมก็หยิบสีครีมมา ไม่ได้บีบเท้าหน้าปกติ รองเท้าเพียง 1,990 บาทนะ สั่งซื้อได้ที่ร้าน MamMoth ฮะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ร้าน MamMoth นะก็จะมีก๊วนที่จัดเองนะฮะ ก็คือวันศุกร์ที่ทำ1ทุ่มรามอินทรา31 จะเริ่มต้นที่คอร์ด 7 8 9 ก็เริ่มที่1ทุ่มถึง5ทุ่มนะฮะ ถ้าใครอยากจะมาแจมก็รบกวนมาไวหน่อยนะ รับทุกมือนะ แต่ว่าจะขอให้รู้กติกานิดนึงนะสำหรับแบบ basic พื้นฐานแบบไปตีก๊วนทั่วไปไงให้รู้กติกาวิธีการยืนการเล่นอะไรเงี้ยไม่ต้องเก่งมากก็ได้ฮะ แต่ว่าเอ้ยพอตีเป็นพอตีได้มาแจมที่ก๊วนของร้านได้เลยนะฮะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากฮะที่มาอุดหนุนผมแล้วก็ดูคลิปผม ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีผมในวันนี้ขอบคุณครับ ช่องทางการติดต่อของเราจะมีหลักๆ ก็จะมี Facebook และแอดเบอร์โทรช่องทางการซื้อขายก็จะมีเพจ Facebook Lazada Shopee วิดีโอที่ลงก็จะมี YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะฮะ ก็ขอขอบคุณมากที่ทุกคนมาอุดหนุนฮะ ใครอยากจะสนับสนุนผมฮะ ช่วยซื้อของที่ร้าน แต่ว่าถ้าใครไม่มีทุนทรัพย์สามารถกดไลค์กดแชร์ให้ได้นะ ไม่ติดเลยฮะ อะไรก็ได้ที่ทำให้ผมเป็นที่สนับสนุนนะฮะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆฮะ ร้านเปิดเที่ยงปิด3ทุ่มเป็นไปได้รบกวนโทรมานิดนึง หรือว่าเฟซมาหรือไลน์มาก็ได้ทำให้ข้อความนั้นนะมันถึงเรานะ2ทุ่มไปผมมองว่าเฮ้ยมันไม่มีเริ่มไม่มีลูกค้าแล้วผมก็จะออกไปทำธุระวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ